วันนี้เราจะมา ทำรส
ไข่อะไรคะ
ไข่ออมเล็ต
ค่ะ มีอะไรบ้าง
แล้วก็มีเนย
อ่า
แล้วก็รสด
ค่ะ แล้วมีอะไรอีก
ี ก็มีนมสดแล้วก็มีไข่ แล้วก็มีเนยที่ละลายแล้ว
ใช่ค่ะ เราใส่อะไรลงไปก่อนคะ
แล้วก็ใส่ไข่ไป
ใส่ไข่ลงไป
ใส่ไข่ลงไป
ใส่อะไรอีกคะ
ใส่ให้หมดนะคะ
ใส่อะไรอีกลูก
แล้วก็ใส่ นี้
รสดีใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
ใส่ประมาณเท่า ใส่ประมาณเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ใส่ไป แล้วก็ใส่นมสด
ใส่นมสด
ใส่นมสดไปนี่นมสดซื้อเรา ซื้อมาค่ะโอ้ยร้อนแล้ว
อืม เลอะแล้ว อืม อ่ะ
ใส่ไปเลย
อ่า แล้วอะไรอีก ใส่เนยใช่ไหมคะ
ใส่
ใส่เนยที่ละลายแล้วสิลูก
ไม่ใช่ใส่เลยอันนี้
ใส่เนยที่ละลายแล้วไปดีกว่า นี่
อุ้ย
อ้าว ตีเลย
ไม่ต้องได้เยอะ
พอตีเสร็จเราจะเอาไปทำอะไรน้ำ
เอาไปนี่
เอา ตีเสร็จเราจะไปทำอะไร เอาตีก่อนเลย เดี๋ยวแม่จะเอาไปทอดให้ คนเข้ากันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันน่ากินไหมคะลูก
แต่น่ากินกะแต่ไข่จะไม่ละลาย ให้มันเป็นสีเหลือง
แล้วเสร็จแล้วจะไปทำอะไรคะ
เอาไปทอดจะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ
โอเค เราจะไปทอดกันนะคะ
ยังไม่เสร็จเลย